จะพูดถึงประวัติศาสตร์ของคริสตจักร ในเมืองไทยนะครับ ก็ ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันก็ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยด้วยกัน ดังเช่น ใน Presentation นี้ ที่จะนำเสนอ ภาพรวม พอสังเขป ที่จะให้เห็นถึงยุคสมัยต่างๆ ของประวัติศาสตร์ในคริสตจักรไทยนะครับ เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ ยุคแรกเริ่มเลยก็คือ ในสมัยที่กลุ่มคาทอลิก มาบุกเบิก ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ โปรตุเกสได้ส่งทูตมาติดต่อกับกรุงศรีอยุธยา นั่นเป็นครั้งแรก ถัดมาในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ปีแอร์เดอลามอตลังแบลนะครับ คนนี้ได้นำมิชชันนารี คณะเยซูอิต ของฝรั่งเศส เข้ามาเมืองไทยสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช จริงๆจะพูดว่าเมืองไทยก็ไม่ถูก เพราะสมัยนั้นเป็น อยุธยานะครับ ยังไม่มีคำว่าเมืองไทย มาปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า คาทอลิกชาวฝรั่งเศสครับ ได้ก่อตั้งโรงเรียนนักธรรมเซนต์โยเซฟขึ้นในอยุธยา ในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด พระเพทราชา ผู้ ซึ่ง ยึดราชบัลลังก์ของสมเด็จพระนารายณ์ ทำให้ หมดยุครุ่งเรือง ของชาวคาทอลิกในอยุธยา ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด พระเพทราชาท่านนี้แหละครับ ก็ได้ออกแผ่นจารึกห้ามคริสตศาสนา ทำให้การเผยแพร่ ไม่เป็นไปอย่างเปิดกว้าง มีข้อห้ามเกิดขึ้นในยุคสมัยนั้น มาถึงในยุคต่อมาครับ เราจะมาดูใน ระยะที่หนึ่ง ที่ พี่น้องชาวโปรเตสแตนต์ ได้เข้ามา เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เราจะมาดูทีละช่วงนะครับ จะมีอยู่สามช่วงด้วยกันในยุคนี้ ระยะที่หนึ่งนี้ ช่วงแรกคือช่วงบุกเบิกพันธกิจ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด คาร์ล กุสลัฟ กับจาคอบทอมลิน เป็นโปรเตสแตนต์ ที่ได้เข้ามาในเมืองไทยเป็นครั้งแรก ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม จอห์นเทเลอร์โจน ก็เข้ามาในเมืองไทย และทำสิ่งที่สำคัญคือเข้ามาแปลพระคัมภีร์ ภาคพันธสัญญาใหม่เป็นภาษาไทยจนสำเร็จ และวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ท่านนี้ครับ แดนบริดจ์บัตเลหรือหมอบัตเลที่เรารู้จักกันดี เข้ามาในไทยเป็นครั้งแรก เพื่อเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ท่านให้การรักษาคนไทยด้วยการแพทย์สมัยใหม่ และนำเทคโนโลยีการพิมพ์เข้ามาเผยแพร่อย่างแพร่หลาย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า วิลเลียมดีนส์ ได้ตั้งคริสตจักรในหมู่ชาวจีนในกรุงเทพ แล้วได้ชื่อว่า มีศิษยาภิบาลครั้งแรกในเมืองไทย และเป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ครอบครัวของวิลเลียมพูเอล เป็นคริสเตียนคนแรก ที่ นำชาวจีนนะฮะ มาเชื่อ คนแรกชื่อว่านายบุ้งตี แต่ภายหลังนะครับ นายบุ้งตีก็ได้ลาออกจากการเป็นคริสเตียน ตามที่มีการบันทึกเป็นหลักฐานไว้ วันที่ สิบสาม ธันวาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นายสุข เป็นคนที่กลับใจ เป็นคนไทย ที่มีเชื้อชาติไทยคนแรกนะครับ แต่ภายหลัง เขาก็ถูก ขับออกจากการเป็นสมาชิกเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงที่สองก็คือช่วงวางรากฐานพันธกิจ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ คณะเพรสไบทีเรียน ได้ตั้งคริสตจักรขึ้นในกรุงเทพ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ดอกเตอร์แม็กกินวลีกับดอกเตอร์แม็กฟาแลนนะครับ ก็ได้เปิดคริสตจักรขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรี ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ดอกเตอร์แม็กกินวารี ขึ้นไปสำรวจที่เชียงใหม่ ในขณะ ที่ตอนนั้นเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็คือเจ้ากาวิโลรส ก็ ลงมาอย่างกรุงเทพสวนทางกัน แต่ภายหลังก็ได้เจอกันนะครับ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า นานอินตะ น้อยสุริยะ แสนยาวิชัย และหนานชัย เป็นคนไทย ในเชียงใหม่ที่ได้กลับใจรับเชื่อในพระเยซูคริสต์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เจคาริงตัน ได้ไปตั้งคริสตจักรขึ้นที่จังหวัดอยุธยา โดยครั้งนั้นมีผู้ประกาศคนไทย ชื่อนายน่าน ร่วมเดินทางไปประกาศและตั้งคริสตจักรด้วย มาวันที่ สิบสี่ เดือนกันยายนปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ น้อยสุริยะกับหนานชัยนะครับ ถูกเจ้ากาวิโลรสสั่งจับประหาร เพราะว่า เป็นคริสเตียน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด รัชกาลที่ห้าได้ทรงพระราชทานสิทธิ ในการเผยแพร่คริสตศาสนา มาถึงช่วงขยายพันธกิจ ซึ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอกเตอร์จอห์นอาร์ ได้จัดประชุมใหญ่ขึ้นในกรุงเทพ มีมติเริ่มดำเนินการสู่การจัดตั้งคริสตจักรแห่งชาติ ช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คณะคริสตจักรเพรสไบเทเรียน กับคริสตจักรจีนหรืออเมริกันแบปติสต์นะครับ ได้ร่วมมือกันจัดตั้งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คณะ Seventh Day Adventist ได้เข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า คณะ ซี เอ็ม เอ มาทำงานในประเทศไทย โดยทำงานในภาคอีสานเป็นส่วนมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ดอกเตอร์จอห์นซง ได้เข้ามาฟื้นฟู ในเมืองไทย เป็นการเตรียมใจคริสเตียนสำหรับสงครามโลกครั้งที่สองก็ว่าได้ครับ และปีต่อมา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า วิลสันวอง จากคณะ ซี เอ็ม เอ ก็เดินทางเข้ามาฟื้นฟูในเมืองไทยด้วยเช่นกัน มาดูระยะที่สอง ของประวัติคริสตจักรในเมืองไทย เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในระยะนี้มีอยู่สองช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรก ช่วงพันธกิจถดถอยท่ามกลางสงคราม อยู่ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในวันที่ แปด เดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพญี่ปุ่น ยกพลเข้าเมืองไทย เกิดการต่อสู้ในเขตกรุงเทพและทางภาคใต้ของไทย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คริสเตียนไทย ถูกกดดันให้ทิ้งความเชื่อ และทรัพย์สินของคริสตจักรก็ถูกพวกญี่ปุ่นยึดเอาไป วันที่ สิบสี่ เดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบส ม สภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากรัฐบาล ช่วงรื้อฟื้นและขยายพันธกิจ เกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก คณะเพนเทคอสต์ในประเทศฟินแลนด์ ได้ส่งมิชชันนารีสามีภรรยาคู่แรกมายังกรุงเทพ ก็คือเวอร์เนอร์และแอนนา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คณะ โอ เอ็ม เอฟ ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยในระยะแรกได้ทำงานกับพี่น้องชาวเขา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คณะแบปติสต์ก่อตั้งโรงเรียนคริสตศาสนศาสตร์ ก่อตั้งโรงเรียนคริสตศาสนศาสตร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที แอล ออสบอร์น เข้ามาจัดงานประกาศที่กรุงเทพ สิบห้า วัน ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของกลุ่มเพนเทคอสต์ในประเทศไทยเป็นอย่างมาก วันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สหกิจคริสเตียนได้ถูกก่อตั้งขึ้นให้เป็นองค์การทางศาสนาคริสต์และใหญ่เป็นอันดับสามในประเทศไทย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีคริสเตียนไทย สองร้อยสี่สิบห้า คน ได้ร่วมประชุม Thailand Congress ครั้งที่หนึ่ง เพื่อการเผยแพร่พระกิตติคุณ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระคริสตธรรมกรุงเทพได้ถูกก่อตั้งขึ้น วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดนัลด์ แม็กกาวาเรน และมิชชันนารีที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้นำการประชุมสัมมนาการเพิ่มพูนคริสตจักรในประเทศไทย ซึ่งถือว่าการประชุมครั้งนั้นสำคัญมาก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ได้ก่อตั้งคริสตจักรความหวังกรุงเทพมาถึงระยะที่สาม ซึ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึงปัจจุบันนะครับ เป็นช่วงขยายพันธกิจต่อเนื่องจากอดีตมา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ผู้นำคริสเตียนไทย ได้รับการหนุนใจจากปีเตอร์แวกเนอร์และยองกิโช จึงได้จัดตั้งเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ปี สองพันสอง สภาคริสตจักร สหกิจคริสเตียน และสหคริสตจักรแบปติสต์ ได้ร่วมกันก่อตั้งคณะกรรมการประสานงานโปรเตสแตนต์ในประเทศไทย ปี สองพันสี่ มูลนิธิอาร์เธอร์เดมอส ได้จัดประกาศ โดยการแจกหนังสือพลังแห่งชีวิตทั่วประเทศไทยราว สองถึงสาม ล้านเล่ม ปี สองพันเก้า องค์การ บี จี เอ และผู้นำคริสตจักรไทย จัดงานประกาศที่กรุงเทพ สิบห้า วัน ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของกลุ่มเพนเทคอสต์ในประเทศไทย และนี่ คือการสรุปเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ตั้งแต่อดีต จนกระทั่งปัจจุบัน ที่เป็นประวัติของคริสตจักรในเมืองไทย เนื้อหาที่ได้นำมานำเสนอในที่นี้นั้น เป็นเนื้อหาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะยังมีคุณงามความดีเรื่องราวอีกมากมาย ซึ่งไม่ได้มีการบันทึกไว้ เรารู้ว่า พระเจ้า ทรงรักโลก และทรงรักเมืองไทย จึงส่งผู้รับใช้ของพระองค์มาประกาศ นำคนไทยเชื่อในพระเยซูคริสต์ นำเข้าสู่ความรอดชั่วนิจนิรันดร์